ผมสั้นก็ทำได้ เท่าหน้าใหญ่กว่าหน้าอีกเอาไง ถ้าน้องมาใหญ่อย่างนี้ฉันก็ต้องใหญ่สู้น้องเหมือนกัน ถูกต้องนี่แหละ เฮ้ย พี่สาว Pinterest อะนึกออกไหมทำทรงไหนก็น่ารักแหละ คนก็น่ารักด้วยอะไรด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแก้มได้สิ่งนี้มา ทุกคนดูนะ โอ้ นี่คือบรรดาเครื่องหัวของแก้มนะคะ ที่แก้มเพิ่งไป เอฟ มา ไม่นานมานี้เองแบบว่าเป็นอะไรที่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะทุกคน scrunchie แบบนี้นะคะอันเป้งๆแบบนี้แบบสะใจ แบบว่าดอกไม้อะไรอย่างนี้ทุกคนน่ารักไหมน่ารักมากแก้มชอบสีดำมากแล้วคือแบบมันนุ่มนิ่มมากๆคือมันน่ารักมากแล้วช่วงนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้คือแบบชอบที่สุดเลยคือสะใจมากๆเท่าหน้าใหญ่กว่าหน้าอีกเอาไงเอาไงเจ๊เอ๋อันนี้ก็คือแบบเป็นของฝากจากเพื่อนมานะคะก็เป็น scrunchie จิ๋วๆมัดง่ายๆอะไรอย่างนี้ก็เลยจะมาแชร์ทรงผมกับ scrunchie บรรดาพวกนี้นะคะให้ให้ทุกคนดูกัน <laughs> เออคือไอสิ่งเนี้ยมันไม่ได้จะเป็นแบบยางมัดผมทั่วไปนะที่เราจะมัดแล้วก็ไขว้กันอย่างนี้ได้บนหัวเรานึกออกไหมมันจะแค่แบบสวมเข้าไปเฉยๆใครคิดอะไรไม่ออกก็แค่มัดผมแล้วก็ใส่ scrunchie อันยักษ์นี้เข้าไปก็คือจะเป็นอัน finish look ถูกไหมแต่ว่าแก้มเนี่ยก็คือเป็นผมสั้นอยู่ก็คือจะมี feel มัดยงมัดยากเราจะมาลองทำผมกับ scrunchie นี้กันว่ามันจะทำได้ไหมกับทรงผมสั้นเอางี้ผมสั้นก็ทำได้กระแส scrunchie เขากำลังมามากๆนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรเครื่องหัวอะไรใดๆก็คือต้องมีสิ่งนี้นะคะเอาล่ะเริ่มกันเลยก็ ทรงแรกนะคะก็มัดผมนะคะใครที่เป็นผมสั้นอ่ะก็สามารถหากิฟมาหนีบพอผมสั้นแล้วมันจะมัดยากใช่ปะก็คือหากิฟมาหนีบแบบใต้ผมอะไรอย่างเงี้ยก็ย่อมได้นะคะซึ่งแก้มก็จะทำแบบนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็คือผมสั้นแล้วก็มัดผมไม่ได้นี่ทุกคนแก้มไปทำปอยหวานมาเป็นไงน่ารักไหมทำมาเมื่อกี้เองก็คือตัดลงใน short video งงๆอ่ะคือตัดงงๆมากๆอ่ะ เห็นไหมปอยหนวดปลาดุกก็น่ารักอยู่ขอเริ่มจากอันใหญ่บิ๊กบึ้มอันนี้ก่อนเลยนี่คือแบบใหญ่จริงใหญ่สะใจ ถูกต้องนี่แหละโอ้ยน่ารักมากดูข้างหลัง น่ารักอะน่ารักไหม ของเพิ่งมาถึงเลยนะทุกคนแล้วแก้มก็มามัดไปพร้อมๆกันให้ทุกคนดูเลยไอ้ตรงหางมาตรงเนี้ยพอผมสั้นอะโอ๊ยไฟเป็นอะไรกับกูนักหนาวะ นี่อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมล่ะเอออย่างนี้ไหม คุณน้อง คุณน้องจะเอาไงกับพี่คุณน้องพูดมาเลยฮาโลวีนผ่านไปแล้วนะฮาโลวีนผ่านแล้วหน้าตาเหมือนผีเลย พอผมสั้นอะมันก็จะมีปล่อยจะงอยอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ไปหากิฟมาติดเดี๋ยวไปหากิฟมาติดก่อนกิฟที่มีตอนนี้ก็คือจะเป็นสีสี แต่ติดติดไปเหอะเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นข้างในอะ scrunchie อันใหญ่บิ๊กบึ้มก็คือบางหมดบางมิด นี่น่ารักอะน่ารักไหมคืออันเดียวนี่คือแบบ ให้แอร์ทำนานมากเลย อ่ะเห็นป่ะมันหลุดแต่ว่ามันจะหลุดง่ายมากๆนะทุกคนเพราะว่าเราแค่สวมเข้าไปอะทางที่ดีอะถ้าสมมติอยากทุกคนอยากให้มันแน่นๆใช่ปะแก้มก็อยากให้มันแน่นๆเหมือนกันก็ต้องแบบหายางมัดผมที่มันเป็นชั้นชั้นในสุดอย่างเงี้ยให้มันมีความหนาขึ้นมานิดนึงเออมันจะได้แบบพอดีกับ scrunchie อันนี้นะคะแต่จริงๆอะไอ้ scrunchie อันเนี้ยมันสามารถแบบมันสามารถแบบ อย่างนี้ได้แต่คือ ไม่ได้ถ้าน้องมาใหญ่อย่างนี้ฉันก็ต้องใหญ่สู้น้องเหมือนกันงงไหมฉันก็ต้องใส่แบบใส่ใหญ่ใส่สุดอย่างนี้น่ารักว้ายน่ารัก เพิ่มความน่ารักทุกคนก็ตกแต่งหางม้าของทุกคนได้เลยคือแก้มจะใช้ยางอันนี้มัดเป็นท่อนๆอะงงป่ะ นี่มันจะได้เป็นท่อนๆแบบนี้เห็นไหมทีนี้อันนี้แหละคือเพิ่มความเก๋แบบฉ่ำนี่คือเพิ่มความเก๋แล้วเห็นปะถ้าใครผมยาวกว่านี้ก็คือถักเปียตรงหางม้ามันจะน่ารักมากแต่นี้คือแบบฉันไม่สามารถถักเปียได้เพราะผมน้อยเกินทีนี้พอใส่ scrunchie มันก็จะมีความเก๋ขึ้นอ่ะดูนะดูนะ ไฮ เหมือนเดิม อ่ะดูข้างหลังต้องดูข้างหลัง มันจะมีความน่ารัก มันจะมีความเก๋ มันจะมีความแบบ เฮ้ย พี่สาว Pinterest อะนึกออกไหม ให้ airtime อีน้องคนนี้เยอะมากๆแล้ว ขอลองสวมอันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นอันที่แก้มแบบ represent มากๆ เพราะว่าตั้งใจกดอันนี้มาก่อน เพราะว่าอยากจะเอาไปใส่แบบไปเที่ยวไปถ่ายรูปทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่คือทำไปทำมาคือมันมีใหญ่แล้ว มันก็ต้องใหญ่อื่นๆตามมานึกออกไหม ซึ่งอันเนี้ยฮิตกว่าอีกนะ แต่ว่าอันเนี้ยแก้มเห็นแบบพี่สาวเก่าเขาก็ใส่กัน แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามันจะน่ารักไหมเอาลองดูนะ เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ ทุกคนน่ารักมากอ่ะ น่ารักมากอ่ะ ชอบมากอ่ะ ดูดิ สวัสดีค่ะ เป็นคุณหนูตัวเล็กนิดเดียวตัวแค่นี้เอง น่ารักเกินปะเอาไง น้องน่ารักเกินปะจะลองให้ครบทุกสีเลยคุณแม่ ต่อไปเป็นสีขาว สีขาวก็จะมี feel เหมือนน้อง scrunchie ใหญ่เมื่อกี้นะคะ มันก็จะแบบพอดีหัว เอาจริงๆมันพอดีหัวกว่านี้นะนี่แค่ว่ามันใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่าอันนี้มันจะพอดีหัวมาก แล้วก็เป็นดอกไม้อยู่บนหัวเราเนี่ยดูสิ น่ารักอ่ะ ก็คือเวลาถ่ายรูปอะทุกคนต้องถ่ายรูปให้เห็นข้างหลังด้วยนะ แบบหรือไม่ก็หันหลังถ่ายรูปไปเลย โชว์ scrunchie อันนี้ก็เป็นทรงผมที่แนะนำให้ทำนะคะ ซึ่งเป็นทรงผม basic ที่ใครๆก็ทำกันถ้ามี scrunchie ยักษ์แบบนี้นะคะ เขาก็จะมัดผมแบบมัดไปเลย แล้วก็มัด scrunchie ใหญ่นี้มันก็จะมีความเก๋มีความเกามากๆ เกาอะไรคันอะไรเอ่ย ขอกลับมาที่ไออันนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากหางม้าเราก็มัดน้องให้เป็นแบบเนี่ย มัดให้มันเป็นตุ่มๆ ทุกคนงงไหมทุกคนก็เอา scrunchie เนี้ย คลุมไป มันก็จะมีความแบบนี้ น่ารักไหม ก็น่ารักอยู่นะ เพราะว่าจริงๆ เอาจริงๆ scrunchie ยักษ์ ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันน่ารักก็คือ ทำทรงไหนก็น่ารักแหละ คนก็น่ารักด้วยอะไรด้วย ประมาณนี้น่ารักมาก สิบเต็มสิบ มาขอไปทำเพิ่มอีกทรงหนึ่งนะคะ ทรงนี้เป็นแบบว่ามาทำสำหรับคนที่ผมสั้นจริงๆแหละ แต่ว่าแก้มจะต้องมีกิมมิคนิดนึงก็คือขออนุญาตไปทำผมหยิกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมา เอามา มาแล้วผมหยิก <laughs> เป็นหยิกแบบหยิกมาม่าที่สร้างขึ้นเองนะคะ ด้วยเครื่องหนีบผมอันนี้โผล่มาทุกคลิป แล้วก็จะมามัดครึ่งหัวกัน เอาละมามัดครึ่งหัวกันนะคะทุกคน ซึ่งทรงเนี้ยเคยถ่ายลง TikTok ไปแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าชอบทรงผมนี้ของตัวเองนะ แต่ว่าทำยากนิดนึง เพราะว่าหัวแก้มันเป็นหัวที่มันไม่ได้เหมาะกับการทำทรงผมครึ่งหัวเท่าไหร่ทุกคนทุกคนนึกออกไหม หัวแก้มันเป็นคนที่แบบหัวกลมอะอย่างนี้ปุ๊บนะคะทุกคน มัดเลยจ้ะ หาหนังยางมามัดเดี๋ยวนี้ แค่นี้เลยทุกคน มัดแล้วก็ปล่อยให้มันมีหางม้าตกลงมาอย่างนี้ด้วยนะ เสร็จปุ๊บ scrunchie ที่จะใช้ก็จะใช้เล็กลงมานิดนึงนะคะ ก็จะคืออันแค่นี้เองหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของแบรนดี้ ก็มัดเลย คือทรงเนี้ยกิมมิคคือจะทำให้ผมหยิก แต่หยิกที่แก้มทำเป็นอยู่หยิกเดียวก็คือหยิกมาม่า อีกหยิกหนึ่งก็คือเป็นหยิกที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเป็นผมแท้ๆของแก้มเอง แต่ว่าแก้มไม่สามารถปล่อยผมแท้ๆออกมาไปสู่โลกภายนอกได้ มันแย่เกินไป น่ารักยังเริ่มน่ารักแล้วเนาะแล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้ผมหยิกเขาก็กำลังฮิตกันด้วยนะแบบทำผมให้หยิกเหมือนผมหยิกแบบโรเซ่อาพาเถอะอย่างนั้นอะฮิตมากช่วงนี้รู้แล้ววันเนี้ยลืมอะไรลืมต่างหูแบบนี้ซึ่งทรงเนี้ยมันก็จะง่ายๆ basic ไม่มีอะไรแต่คือกิมมิคก็คือเป็นทรงผมที่สาวผมสั้นทำแล้วจะน่ารักก็คือทำผมให้หยิกแล้วก็มัดครึ่งหัวแล้วก็หา scrunchie มามามัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน่ารักเพิ่มแบบให้เราดูแบบมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าดูมีอะไรเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมีความแบบผมหยิกอย่างเงี้ย น่ารักป่ะน่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารัก น่ารัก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  นั่นแหละทุกคนตอนนี้ผมหยิกกำลังมาเพราะฉะนั้นเราจะพลาดเทรนด์นี้ไม่ได้เพราะว่าเราก็เป็นคนผมหยิกอยู่แล้ว นี่เลย ง่ายๆทำผมง่ายๆกับ scrunchie อะไรอย่างงี้น่ารักป่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ เนี่ย เฮ้ยทุกคนมัดเครื่องหัวกับอันนี้ก็น่ารักดู โอเคค่ะทุกคนขอลาไปกับทรงผมมัดครึ่งหัวกับ scrunchie ยักษ์อันนี้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้แก้มไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวแก้มจะมีทริปด้วยนะคะ spoil เพราะว่าจะทำ vlog ฉ่ำๆหนักมากฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย